วันทยา วัด
กองร้อยที่หนึ่ง ซึ่งเป็นธงชัยของ กองทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบเจ็ดครับ
ค่ะ
เป็นหน่วยรบที่ หน่วยที่มีอายุกว่าร้อยปีครับในสิบท่านนะครับของกองพันทหารราบที่สองนี้ครับ หมู่เชิญธงก็จะอัญเชิญธงชัยเฉลิมพลเข้ากระโจมพิธี
โดยเมื่อหมู่เชิญธงชัยเชิญธงชัยเข้าประจำแท่นรับธง ในกระโจมพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะกลับมา ที่หมู่เชิญธง
และ
มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขา
ปะทังสมาธิยามิ
สุรานิปัญจสิกขาปทานิสสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติ สาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง
วันทยา วัด
ให
ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จักยอมตาย เพื่ออิสรภาพ และความสงบแห่งประเทศชาติข้าพเจ้า จะอยู่ในศีลธรรมของศาสนา ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้า จะเชื่อถือผู้บังคับบัญชา
ศาลาประชุมกลางนะคะ และคณะนายทหารสัญญา ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบ
หมู่ ธงก็จะหมายจุดเข้าประจำที่ แตรของกองพันที่หนึ่ง หมู่แต่จำนวนแปดนายได้แก่สิบเอก สันติพิพัฒน์ธรรมกาลังสิบเอกประดุงพลเผ่าเที่ยงสิบเอกวัชรพันธ์กาจาลีสิบเอกเอกชัยวัง
ชัยเฉลิมพลนะคะ หน่วยดุริยางค์มณฑลทหารบกที่สามสิบสองค่ะผู้บังคับหมวดร้อยโทกฤษดาวัยสริมังคชาร้อยตรีปรัชญาสองกองร้อยที่หนึ่งนั้นผู้บังคับหมวดค่ะ ร้อยโทภูวดลมาศกิริยา
พันที่สี่ชนรงค์รัตน
ด้วยกองพันที่สองกองร้อยที่สองหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่สาม
ผู้บังคับหมวดที่สามจ่าสิบเอกกิติศักดิ์แตงบัว
ในขณะที่ธงชัยเฉลิมพลได้เคลื่อนผ่านนะคะ ขอทุกท่านโปรดยืนขึ้นแสดงความเคารพด้วยค่ะ
หนึ่งธงชัยเฉลิมพลของกองพันที่หนึ่งครับ กองพันที่หนึ่งกองร้อยที่สองครับกองร้อยที่สองพันสองกำลังผ่านท่านประธานพิธีครับ
ตอนนี้คณะกรรมการในส่วนของการ ทดสอบหรือว่าแข่งขันทางด้านของระเบียบแถวระเบียบวินัยในแต่ละกองร้อยยังเฝ้า
ครับ กองพันที่สองกองร้อยที่หนึ่งจัดจากค่ายฝึกการรบเสือประตูผา กอง ร้อยที่สองพันสองครับจัดจากมณฑลทหารบกที่สามสองครับ ของหน่วยฝึกทหารใหม่
ในแต่ละกองพันนะก็มีผู้บังคับกองร้อยที่หนึ่งรวมถึงผู้บังคับหมวดและยังมี
ครับ ครับขณะนี้กำลังพล ทุกหน่วยทั้งสองกองพันก็จะกลับเข้าประจำที่